กำลังมุ่งหน้าเดินทางไปหาน้องแอร์สุชาวดีครับเอาเสียง
เลี้ยวซ้าย อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เส้นทางเข้าบ้านน้องแอร์สุชาวดีครับเอาเอาเสียง
เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
หนึ่งสี่เก้าเนี่ยค่ะพี่เลี้ยวรถเข้ามาได้เลยค่ะ
อ๋อครับที่บริษัทอะไรนี่นะครับใช่ไหม
ใช่ใช่เข้ามาได้เลยค่ะ
เออ บริษัทสิทธิ์อะไร global นี่เนาะ
สิริโกลบอลใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับครับครับโอเคน้อง
เข้ามาเลยค่ะ
ครับ ครับเจอครับ
ที่เปิดใจให้เธอเข้ามา หวังว่าเธอจะให้รักจริง แค่เพียงอยากมีที่พักพิงเวลาที่เหงา แต่ว่าเธอกลับคิดหลอกกัน ทั้งที่ฉันนั้นไว้ใจ คิดว่าเธอแสนดีกว่าใครแต่
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับ บ้านน้องแอร์ชาวดี เจ้าของผลงานเพลงดังครับดังมากตอนนั้นนะครับ เมื่อหลายปีที่แล้วครับ ผลงานเพลงติดรอวิชาลืมอ่านะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านน้องแอร์ครับนั่งอยู่กับน้องแอร์ชาวดีครับ
เชิญค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วก็
สวัสดีอีกรอบ
อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็เชิญเข้ามาในบ้านอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
เออเมื่อกี้ ครับ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะเพิ่งเพิ่งเปิดบ้านครั้งแรกเลยนะเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้น
ครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
น้องแอร์กับคุณพ่อคุณแม่ว่าครั้งแรกนะที่มี
ได้
อ่าแขกมาเยี่ยมบ้าน
ใช
มีศิลปินนักร้องมาเยี่ยมบ้านดีใจมากนะครับ
่ค่ะ
สำราญบุญลาภ Channel ก็ดีใจเหมือนกันนะครับ
ที่ที่สำคัญเนี่ยเป็นพี่สำราญด้วยค่ะ ที่มาเยี่ยมก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะคะยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีเนาะโอ
เนาะยี่เผลอๆประมาณ
้
เพราะ
ยี่สิบสามปีได้นะคะ
เราเราเจอ ครั้งแรกเมื่อยี่สิบกว่าปี แล้วก็มาเจอครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนี่
ครับ
ตื่นเต้นดีใจมาก
โอ้ย
แต่วันนี้พี่มาหล่อเกินไปนะคะ เนี่ยหนูพี่ไม่บอกหนูเลยเนี่ย
ให้เกียรติครับ ให้ให้เกียรติให้เกียรติเจ้าบ้านนะครับ
โอ้โหหล่อหล่อมากเลยอ่ะ ดูดูน้องน้องแบบเสื้อยืดกางเกงโอ้โหอะไรเนี่ย
เออ ธรรมดาอยู่บ้านอยู่บ้านธรรมดาอยู่บ้าน
ตอนแรกพี่พี่สำราญโทรมาบอกน้อง สบายสบายนะเออเดี๋ยวพี่ไปเยี่ยมบ้าน เราก็อาจสบายสบาย <laughs> พอพี่สำราญลงรถมา โอ้โห เต็มมากใส่สูทหล่อมากเลย
ยี่สิบปีแล้วกี่เดือนกี่วัน
อืม
เหมือนมันแป๊บเดียวนะครับ
โอ้โหเหมือนแบบเดียว
น้องแอร์ก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมมากเลยครับ ยังสวยเหมือนเดิม
นัก
หุ่นผิวเหมือนเดิมนะครับโอ้ย
หุ่นผิวผิวยังไงพี่
แต่แต่สำราญเนี่ยเหมือนเดิมนะแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้มีพุงแค่นั้นเอง
พิว พิวไม่ไหว
เย้ยนั่นนะพูดถูกครับพ่อพูดถูก
เฮ้ย โอ้ยแรง
ตอนนี้ ตอนนี้
เนี่ยมาตอนนี้มี
พูดถูกครับพูดถูกครับพูดถูกพูดถูก
ว่าเอาเหมือนเดิมแต่ว่า
เขา เขาเรียกว่าหุ่นมีอันจะกินหุ่นหุ่นอาเซีย
ขอบคุณครับขอบคุณมากเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แล้วตอนนี้ต้องต้องเรียกต้องเรียกเสียสำราญแล้ว
ว้ายสาธุสาธุครับสาธุ
ได้ได้ข่าวว่า ได้ข่าวได้ข่าวทำธุรกิจส่งออกเลยนะคะเนี่ยสุดยอดเลย
เออเป็นเป็นศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
นะคะ
คนรู้จักทั่วประเทศนะครับ ตอนนั้นปีไหนเนาะ
โอ้ถ้าปีต้องถามคุณแม่ค่ะ
หลายปีเนาะหลายปีเนาะ
สี่เจ็ดสี่แปดนะมั้ง
เขาจะจำพศได้
สี่
ตอนตอนติดรอใช่ป่ะ
ติดรอ
ตอนติดรอปีสี่เจ็ด
สี่เจ็ดแต่ว่าเข้าค่าย
เข้าค่ายปีสี่สี่
ชัวร์ออดิโอ
สี่สี่ค่ะก็เราเราก็อยู่อยู่ที่ตึกเดียวกันค่ะ
อ่าสี่สี่ปีสี่สี่สองพันร้อยสี่สี่ ครับอยู่เนาะแล้วตอนนั้นน้องแอร์ไปยังไงเป็นยังไงถึงได้เข้าไปบริษัทชัวร์ดิโอครับ
หนูอ่ะประกวดร้องเพลง
อ๋
ก็เนี่ยค่ะที่
เนี่ย
อ
พี่เห็นถ้วย
ดูถ้วยดูถ้วยนั่น
โอ
ก็
้ครับ
นู่นนู่นนู่น
จะเป็นถ้วยประกวดร้องเพลงที่
นู่นนู่นนู่นถ้วยอีกถ้วยถ้วย
ครับครับ
ที่ที่ที่บางทีโรงเรียนก็โรงเรียนเขาก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งด้วยค่ะอันนี้อันนี้ก็คือที่ที่แอร์ไปแบบไปประกวดข้างนอกแล้วก็ได้มาเอง
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นประกวดร้องเพลงด้วยแล้วก็ประกวดพวกนางนพมาศอะไรด้วยค่ะแล้วคราวนี้เนี่ย
โอ้รางวัล
มันมีงานหนึ่งอะค่ะก็คือแบบว่าเป็นเป็นการประกวดเขาเรียกว่าอะไรอะอ่าระดับประเทศแล้วคราวนี้เนี่ยพอชนะเลิศเนี่ยคนที่เขาจัดงานนะคะเขาจะเอาแบบที่หนึ่งหญิงกับที่หนึ่งชายเอาไปลงหนังสือ
ครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลก็เลยเปิดหนังสือแล้วก็เจอเจอแอร์ก็เลยอาจเอ่อติดต่อให้ไป
ครับ อืม
test เสียงประมาณนี้ค่ะก็เลยได้ได้เข้าค่ายชัวร์
อ๋อ ครับผม ใช่ครับพี่เปิ้ลก็คือเจ้าของค่ายเลยนะครับชัวริโอสมัยก่อน
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยที่โคราชคือไม่มีเวทีไหนให้แอร์ประกวดแล้วไง
โอ้โห
ก็เขาไม่เขาไม่ให้แล้วเนาะเขาบอกว่าเอออยากประกวดเลยเขาบอกไม่ให้แล้ว
อืม ครับ แล้วก็ตอนเข้าชัวร์นี่ก็คือผลงานอัลบั้มชุดแรกเลยคือ
จดหมายผิดซองร้องเพลงแรกเหรอ
ไม่มันมันไม่ใช่ชุดเนาะมันเป็นชุดที่เราร้องด้วยกันเป็นแบบร้องคนละเพลง
อ๋อจอยซ่าเนาะ
ไม่ไม่จดหมายสิอัลบั้มจดหมายใช่ไหมคะที่แบบ
อ๋ออ๋อ ชุดชุดชุดแรกเลยไหม
ใช่เพลงแรกเลยของแอร์ก็คือจดหมายพี่ซองพะล่องใจแล้วแล้วของก็คนอันนักร้องท่านอื่นเขาก็ร้องจดหมายนู้นจดหมายนี่ใช่ไหม
อืม อ๋อ อ๋อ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 ครับครับครับที่ชุดแรกที่สร้างชื่อเสียงให้น้องแอลชาวดีก็คือติดรอวิชาลืมนะครับ
ค่ะ
แฟนเพลงคงจำได้นะครับเอาสักนิดสักท่อนไหมครับน้องแอร์
โอ้โหอ่ะอ่ะนิดนึงนะคะ วิธีลืมเขาจะเข้าโรงเรียนที่ไหนถึงจะทำใจให้ลืมเขาได้สนิทผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตสอนวิชารักจนฟังจิต แล้วก็ปิดเทอมทิ้งไป
สะออนเสียงอ่อนซ่อนเสียงด้วยครับพี่น้องเนาะโอ้ยเด็กสาวจากเมืองโคราช ติดรอวิชาลืมนะครับ เสียงยังดีเหมือนเดิมเนาะน้องแอร์ชาวดี อยากรักษาเสียงไงน้องถึงได้เหมือนเดิมเนี่ยเนาะโอ้ยไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย
ขอบคุณ โอ้ยก็ก็กินน้ำพริกนี่ล่ะพี่ นี่คนคนทำอาหารนี่น้ำพริกผักต้มอะไรนะปลาร้า
ใช่คุณแม่ อืม
เออสำรานคนนี้
อะไรอย่างงี้
ครับ
ชอบกินคนนี้ชอบทำ
โอ
ใช่
้
ก็เลยก็เลย
ลงตัวเลย
ก็เลยก็เลยได้อย่างนี้มา
หุ่นอย่างเงี้ย แผนกบริการ
แผนกบริการก็เลยหุ่นหุ่น่หุ่นหุ่นไม่ดีเท่าคนนี้อันนี้หุ่น
ใช
เอออันนี้ชอบชอบ
ดีกว่านะ
ใช่
ผักไงอันนั้นชอบกิน
แล้วแล้วบางทีนะเวลาลูกลูกสาวอ่ะอยากจะลดความอ้วนใช่ไหมเราก็แบบใจแข็งไงเราก็จะไม่กินไม่กินเขาก็จะแบบเนี่ยเอามาเสิร์ฟละ
ครับ อืม โอ้
มาแล้วมา
นี่นี่สำรานนี่เอาชิม
มา
ครับ
นี่
ป้อน
ผมครับครับ
ชิมของแม่
เลย
ผมได้ครับแม่ครับ
แม่เตรียมไว้ให้นะ
โอ้นะครับนี่ก็คือเตรียมอาหารไว้นะฮะ
กินได้เลยนะคะ เตรียมไว้รอพี่ช
อ่าเสียงไม่รอแล้ว
น้อง
าย
น้องแอร์ชอบกินผลไม้อย่างนี้เองครับถึงเสียงดีนะครับ
โอ้โห
ติดรอวิชาลืมนะครับ ผลงานการแต่งของ
ครูสลาคุณวุฒิค่ะ
โอ้โหศิลปินแห่งชาตินะครับ คุณครูสลาคุณวุฒิ
ปลื้มมากๆเลยที่แอร์อุตส่าห์ได้เพลงครูสลามาหนึ่งเพลงอ่ะ
ครับ โอ้แล้วก็ดังเลยนะครับ ชุดแรกดังเลย
ค่ะ โชคดีของแอร์มาก
ดังทั่วบ้านเมืองไทยเลย แล้วก็อ่าออเรนดนตรีนักดนตรีคือใครครับ
ๆอาจารย์สวัสดิ์สารคามค่ะ
โอ้โหอาจารย์สวัสดิ์สารคามก็มือทองมือหนึ่งของประเทศเหมือนกัน
คือเรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยแบบ
ใช่ครับ
number one เลยนะ
ใช่ครับใช่โอ้
โชคดีของแอร์มากๆเลยอะมันเป็นจังหวะจริงๆเลยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับนี่ก็คือน้องแอร์ชาวดีนะครับ หลังจากเพลงติดร้อยชาลืมและมีซิงเกิลต่อไหมครับน้องแอร์กับบริษัทชูดิโอ
อืมก็ไม่มีเลยค่ะหลังหลังหลังจากติดรอก็คือ
เพลงเดียวเลยโอ้ชุดเดียวเพลงเดียวก็คือ
อันนี้เพลงเดียว เพลงเดียวแยกย้าย
ก็คือเพลงเดียวก็คือหมดสัญญาเนาะ
ค่ะ
หมดสัญญากับบริษัทก็
ใช่
มาอ่าสร้างเองทำเองนะครับ
ค่ะพอพอหมดสัญญาเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะลองอ่าทำเองดูบ้างอะไรเงี้ยค่ะเผื่อเราโอเคเราจะได้แบบมีอิสระมากขึ้นเพราะว่าแอร์แอร์คิดว่าการที่มีค่ายเนี่ยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งการที่ทำเองก็มีข้อดีแบบแบบจะมีดีคนละอย่างกันนะคะเราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ อืมครับ ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ครับอืมดีดีดี
ก็เลยก็เลยลองลองทำเองเจ้าของค่ายก็เนี่ยเสื้อเขียวเหนียวซับเนี่ยค่ะ
ครับ
คุณแม่
อ๋อ
เป็นเป็นสปอนเซอร์ให้
ออก อืมออกจากบริษัทชูโร่แล้วก็มามาทำค่ายเองอ๋อครับผมดีดีครับ
ค่ะ ทำเอง ก็มีคุณแม่คุณแม่ก็จะลงลงทุนให้หมดเลย
ครับ มีเพลงอะไรครับที่ทำเอง
ที่ทำเองก็ไม่ไกลกว่าใจคิดถึงค่ะ
ไม่ไกลกว่าใจคิดถึงนะครับ
ค่ะเพลงนี้ก็ได้ได้เข้าชาร์ตของคลื่นลูกทุ่งรักไทยอยู่หลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะ
ครับอืม
ก็ดีใจมากๆเลยที่แบบที่แฟนเพลงแบบยังยังจำเราได้แล้วก็ยังแบบว่าเป็นกำลังใจให้เพลงของเราอยู่
อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงจะฝันถึงเธอนะครับของน้องแอร์ชาวดี
ค่ะ
อันนี้ก็พี่น้องแฟนเพลงก็รู้จักกันดีนะครับต้อนรับกันดีเหมือนกันสำหรับเพลงนี้
ก็เพลงเนี้ยส่วนมากคนที่ชอบนะคะก็จะเป็นจะเป็นคนที่แบบว่ามีความรักกำลังแบบ in love อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าคนที่ชอบติดล้อส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบว่ากำลังอกหักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเคยอกหักก็จะแบบอินนึกถึงเรื่องอกหักแต่พอเพลงจะฝันถึงเธอเนี่ยจะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบรุ่นผู้ใหญ่หน่อยที่แบบมีครอบครัวแล้วแบบว่ากำลัง
ครับ ครับ
in love กำลังแบบคิดถึงมีความรักกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งอะที่คนแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าให้การต้อนรับที่ดีค่ะ
ครับผม
สำหรับแอร์อันนี้อยู่ในชุดเดียวกันนะคะพี่
ชุดเดียวกัน
ใช่
ครับอันหลายหลายศิลปินที่มารวมกันเนาะชัวร์ชาชาชา
ใช
โอ้ชัวร์ชาชาโอ้ศิลปินเยอะเลยนะครับนำทีมโดยหัวหน้ามนต์สิทธิ์คำสร้อย
่ค่ะ ชัวร์ใช่ หัวหน้าหัวหน้ามนต์สิทธิ์แล้วก็พี่ฝนด้วย
เอ่อฝนธนสุนทร
หนูเสียดายนะวันเออชัวร์ชาติหนึ่งสองอะหนูไม่ได้ร้องกับพี่สำราญไงหนูเสียดายมากเลยหนูโผล่มาสามสี่แล้วก็ห้าหก
นะครับ อ่าชุด 3 4 แล้วก็ 5 6 นะครับ กับ
ใช่ค่ะ
อ่าชัวร์ชาชาอ่าพี่น้องหาฟังได้ทาง YouTube ได้นะครับ ดีใจแทนพี่น้องชาวเมืองโคราชด้วยนะครับ มีนักร้องสาวโด่งดังนะครับ เจ้าของเพลงติดรอวิชาลืม อยากถามน้องเอว่าครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่น้องเอทำอาชีพนอกจากร้องเพลงแล้วทำอะไร หรือว่ามีงานร้องเพลงไหมทุกวันนี้
ก็ยังรับงานอยู่เรื่อยๆนะพี่
รับงานครับ
ค่ะก็อ่าถ้าเกิดสมมติแบบราคาไปได้เราก็ไป
ครับ
นะคะอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้คิดค่าตัวแพงเลย
ครับ
คิดก็คืออย่างมีงานมาจะถามเจ้าภาพเลยว่ามีงบเท่าไหร่อ่าถ้าเกิดแบบเราไปได้เราไปเลย
อืม โอ้ดีๆนะครับ
ค่ะ
น้องแอร์ชาวดีครับ ถ้าอยากติดต่องานได้นะครับ โทรได้เลยนะ ตามเบอร์
ตามเบอร์ตรงไหนดีพี่ข้างล่างพี่ข้างบนข้างล่างนะคะอันนี้สดๆไม่ได้เตรียมกันเลยนะก็อย่างตอนนี้ก็มีร้องร้องเพลงแล้วก็กำลังทำเพลงชุดใหม่นะคะ
ข้างล่าง ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ทำเป็นชุดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราทำเป็นแบบซิงเกิล
สิบ เพลงเดียว
เพลงเดียวนะคะก็จะมีทำเพลงแล้วก็มีธุรกิจนะคะที่จริงๆอ่ะธุรกิจเนี้ยพ่อแม่คือทำมานานแล้วก็คือทำบ้านจัดสรรขาย
ครับ ครับ อ๋อ โอ้ทำบ้านจัดสรร
ค่ะ
ในเขตของ
ในโคราชค่ะก็จะมีบ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้นอย่างเงี้ยทำขายค่ะ
โคราชนะครับ ครับ บ้านชั้นเดียวสองชั้นนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับทำบ้าน
ใครอยาก ใครใครกำลังหาบ้านอยู่ติดต่อแอร์ได้นะคะ
อ่าหาบ้านติดต่อได้ พอซื้อบ้านได้นะครับ ก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ฉลองขึ้นใหม่ ให้น้องแอร์ไปร้องเพลงให้ฟังก็ได้นะครับ
ร้องฟรีเลยค่ะอย่างนี้
ซื้อบ้านแถมนักร้องร้องฟรีเพลงฟรีให้นะฮะ
ค่ะ อุ๊ย อันนี้โปรโมชั่นเด็ด
เออนะครับ
อันนี้สนใจ
อ่า ซื้อบ้านแล้วก็น้องแอร์
ซื้อบ้านแถมคอนเสิร์ต
แถมคอนเสิร์ตน้องแอร์ชาวดีเลยนะครับ
อ่านะคะ
โอ้ติดต่อได้ไหมบอกได้ไหมเบอร์
ได้
ครับ
เบอร์ 0 8 0 5 3 6 2 2 2 2 นะคะ
ครับ
ก็สองสี่ตัวนะคะ ก็เดี๋ยวแพ็คคู่กับพี่สำรานนี่แหละค่ะ เดี๋ยว
ยินดีครับยินดีครับได้ครับ
ไปขึ้นบ้านใหม่ให้ค่ะ
ครับผมนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับพี่รักแฟนเพลง FC ที่น่ารักทุก ๆ ท่านนะครับ อันนี้น้องแอร์ชาวดีนะครับ พี่น้องแฟนเพลง FC นะครับ น้องก็ยังโสดนะครับ สาวสวยเมืองโคราชยังโสดนะครับ
โสดค่ะ
โสดโสดจีบได้ไหมหรือไม่ได้ ก็คุยกับคุณพ่อคุณแม่เองนะครับ
DM มาได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่รอรอ present อยู่ตอนคือตอนแรกอะเราต้องคิดค่าสินสอดใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือด้วยความที่กลัวลูกจะขึ้นคานนะคะตอนนี้เตรียมเงินสินสอดให้ฝ่ายชายแล้วค่ะตอนนี้แถมค่ะแถม
โอ้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ
มาได้เลยค่ะ
เออน่ารักนะน้องแอร์เจอไม่ได้เจอกันหลายปีก็ยังน่ารักเหมือนเดิม อัธยาศัยเยี่ยม อัธยาศัยดีนะครับมนุษยสัมพันธ์ที่สุดยอดนะครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างที่ศิลปินรุ่นพี่ก็ว่าได้นะฮะสำหรับนักร้องรุ่นใหม่ๆนะครับ เรียกพี่เอชวดีหรือเรียกครูก็ได้นะครับ
โอ
ครูเอชว้ดี
ยเดี๋ยวหนูพาเดินดูรอบบ้านไหมล่ะรอบบ้านหนูก็ตลกนะ
จริงๆเออจริงๆคิดได้ได้ ได้ได้ได้
ไปไหมอ่าที่เหลือที่เหลือก็คือพาไปดูรอบบ้าน
ได้ได้ เออเดี๋ยว
อะแล้วคราวนี้นะคะเมื่อกี้อยู่ในบ้านแล้ว คิดว่าทุกคนอาจจะอยากเห็นนอกบ้านบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะ
โอ้โห
พาทัวร์ค่ะ
โอ้นี่คือบ้านของน้องแอร์ชวดีนะครับ
มี ต้นเดียวเลยค่ะ
อืมนะครับ ตามมาครับ ตามมาครับว้าป๊าด
หลัง present มากๆทานได้เลยนะคะ
มีเค็มมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนะหาลูก
สุกยังน้องแอร์
มันมันกินได้แล้วมันเริ่ม
มันมันมันจะมีลูก
กินได้แล้ว
หวานแล้ว
ที่กินได้อยู่นะคะ
นะโอ้โหโอ้โหนะครับเนี่ยนะเป็นแล้วฮะเป็นลูกเลยนะครับ นี่ฮะ หวานแน่นอนครับ
นี่พี่
อื
เลือกเลือกดูลูกลูกโตๆหน่อย
ม
อืมนี่ลูกนี้ใหญ่มากเลยอืมเก็บกินสดๆเลย
อ่า นี่คือต้นลำไยนะครับป้าปลูกมากี่ปีแล้วครับ
นี่แอะแอะ
อืม
นี่ฮะต้นนี้
อืม
ปลูกกี่ปีแล้วน้องแอร์ต้นนี้
โอ้น่าจะห้าห้าหกปีแล้ว
หกปีแล้วค่ะ
หกปีโอ้ปีได้กินลูกเลยนะฮะหกปี
อุ๊ยอร่อย
นี่นี่ฝั่งนี้ลูกโต
หวานเจี๊ยบเลย
นะครับ
อ่าคุณพ่อ present
มันมันมันเหลือเดนเขาเก็บไง
นะก็ปีขึ้น
ข้างก็จะเห็นว่ามีรอยเด็ดกันหมดเลยนะคะอะอันนี้เราก็จะเป็นปลูกแบบออร์แกนิกเลยนะคะ
นี่นี่อันนี้ก็ได้ดิ
จะไม่ไม่มีฉีดสารไม่มีอะไรเลย
โอ้ ครับ รู้แล้วฮะทำไมน้องแอร์ถึงเสียงดีนะครับเพราะกินผลไม้สดๆในบ้านนี้เองนะฮะแท้เลยนะครับ
นี่ ของโบราณบ้านเรา
นี่คือมะม่วงมะม่วงกะล่อนนะครับกะล่อน
โคตรโคตรอร่อย
นี
โอ้อร่อยมากนะฮะ
่อร่อยจริง
ถ้าโคตรอร่อยจริงๆปีได้ได้ชิมแล้วปีที่แล้วเนี่ย
อืมมะม่วงครับ
มันทั้งหวานทั้งหอม
อืม โอ้เวลามันสุกใช่ไหมครับพ่อ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวต้องให้พี่สำราญมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันสุกแล้ว
โอ้ อ๋อ
อันนี้หากินยากนะคะ คุณผู้ชม
อันนี้มะม่วงอะไรครับนั่นนะเห็นแล้ว
อะ
สะดุดตาที่สุดเลย <laughs> คือนั้นนะฮะ
เดี๋ยวคนคนปลูกอยู่ไหนคะ คนปลูก present ด้วยนะคะ อันนี้น้ำดอกไม้หรือเปล่าคะ น้ำดอกไม้ค่ะ
โอ้ นี่น้ำดอกไม้นะฮะ อันนี้เหลืองนี่สุกใกล้ยังครับ ยัง ยังนะครับ
มันมันมันสีทองมันจะเหลืองงานนี่เอง
ครับ
ของของรักของหวงเลยค่ะ
ครับคือพ่อกำลังสอยมะพร้าวนะครับ เฮ้ยแกวันเอฟไปบรรยายเถอะ
อันนี้กินได้นี่
พี่ถ้าถ้ามันมันจะหวานไหมเนาะอายอายแขกนั่นเอง
อันอันอันนี้ อันนี้หวาน เพราะเพราะว่ากะโหลกขนาดนี้
ทุกที หวานแน่นะโอเค
เพราะหวานเพราะว่าถ้าถ้าแก่มากมันน้ำมันค่อยจืด พอเคาะรอบๆแล้วก็ ค่อยแงะออก
นี
นะ
่ พอดีไหมเอ่ย
พอดี
นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ได้ทานน้ำมะพร้าวนี่ยังมาไม่ถึงนะ
ครับ
เอา
ก็ต้อง
โอ้โหคุณพ่อผ่าให้ทานเลยนะครับ
ให้ให้ให้ เอาให้ให้ให้
มาเลยค่ะ
โอ
ให้คุณ
อ่ะพี่สำราญ
้
สำราญ
เลย
ครับผม
เอ่อชิม
ให้แขกให้แขกก่อนเลยหนึ่ง
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับโอ้ยนะครับปอกให้
เนี่ยนี่เปิดเปิดเนื้อเลย
ทั้งปลูกเองสอยลงมาเอง ผ่าให้ทานอีกนะครับสุดยอดมากนะครับ
ต้นต้น อันอันนี้มันโอเคครับมาลงมาอีก
ไม่หวานบอกหวานนะพี่
โอ้ยหวานหวานครับ
จริงเปล่า
หวานมาเลยครับ หวานจริงๆน้องแอร์หวานมากครับ หวานมากนะฮะอาเจีย
Cheers
ด
อืมอืม
หวานไหมอะ
อืม ได้ อืม
เพราะว่าเราเรากลัวมันจะไม่เหมือนเดิมไง
อืม
โอ้หวานหวาน
หอมมากเลยค่ะ
ยอดครับ
ได้เลยได้เลยไม่อายไม่อายแขกอ๋อ อันเนี้ยเป็นต้นอินทผลัมนะคะ ที่เราก็ลองปลูกเนาะ
ครับ เป็นลูกหรือยังครับนี่ใกล้แล้ว
ก็ อันเนี้ยอันนี้จะบอกเป็นต้นตัวเมียแล้วคราวนี้เนี่ยตอนตอนที่เขาอะออกลูกมาเนี่ยเราเราจะต้องทำการเอาเอาตัวผู้มาผสม
เกสรเกสร
แต่ว่าเราผสมไม่ทันค่ะ <laughs> มันก็เลยร่วงหมดเลยเหลือแค่นี้ที่แบบผสมทัน อันนี้ก็คือเราห่อให้เขาผสมนะคะ ก็คือเอาเอาตัวผู้มาผสมมาฉีดพ่นเสร็จแล้วก็ห่อ
ครับ
ก็เราก็จะห่อจนกว่าเขาจะสุกเลย
อ๋อ อืมครับ
นะคะอันนี้ก็
แต่ก็ใกล้จะได้กินแล้วเนาะอ่ะนะครับ
อืม
อร่อยมากเลยครับสลับมะพร้าวน้ำหอมที่คุณพ่อเป็นคนสอยมาให้แล้วก็ผ่าให้กินนะครับ หมดแล้วครับน้ำอ่ะเนาะน้องแอร์เนาะโอ้
เป็นบุญของแอร์อะถ้าพี่ไม่มาหนูก็ไม่ได้กิน
<laughs> เพราะอะไรน้องแอร์
เป็นเป็นอะไรที่ห่วงนะคะ ห่วงมากเลย คือเหมือนกับว่า
เออ
ถ้าเกิดแขกมา ถึงจะได้กินนะ
โอ้นะครับ ถือว่า
อืม
เราก็โชคดีนะครับ ที่ได้กินน้ำมะพร้าวกิน
ใช่ ไปเรียนภาษาที่อังกฤษสักหนึ่งปีนะคะก็เลยคุณแม่ก็เลยแบบ
อืม ครับ
โอเค
อืม
ก็เลยไปเลย ปีหนึ่งไปคนเดียว
ครับ
แบกกระเป๋าไปตายระดับหน้า
โอ้เก่งมากเก่งมากนะครับ ไปเรียนภาษาที่นู่น
ใช่ค่ะ
ที่ประเทศอังกฤษนะฮะ
น้องพี่สำราญน่าจะพูดได้เยอะ
เขาเรียก
ไปแบบ พี่สำราญไปทั่วโลกเลยอะตอนนี้
ครับ
น่าจะพูดได้เยอะมาก
<laughs> พูดได้เยอะนะครับ yes no okay นะ ประมาณนี้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนอกรอบกันละว่าพี่สำราญทำยังไงเนี่ยต้องไปทั่วโลกเลยนะคะ
ครับวันนี้นะครับผมสำราญบุญลาภช่องสำราญบุญลาภ Channel ก็ดีใจเป็นเกียรติยิ่งวันนี้ได้มาเยี่ยมบ้านน้องแอร์สุชาวดีที่เมืองโคราชแห่งนี้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องแอร์มากๆนะครับที่ให้เกียรติช่องพี่ชายสำราญบุญลาภ Channel เป็นเกียรติยิ่งๆเลยฮะขอบคุณมากน้องแอร์ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับน้องแอร์ครับโด่งดังไปเรื่อยๆร่ำร่ำรวยๆรวยแล้วรวยๆยิ่งขึ้นไปน้องแอร์นะ สุขภาพแข็งแรงดังดังดังครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิธีลืมเขา จะเข้าโรงเรียนที่ไหน ถึงจะทำใจ ให้ลืมเขาได้สนิท ผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาในชีวิต สอนวิชารักจนฟังจิต แล้วก็ปิดเทอมทิ้งไป